แฟนสาวทอมถูกรถตู้โรงพยาบาลทับเปิดใจเล่าเหตุลั่นคนขับเป็นคนของโรงพยาบาล ชี้ใจดำไร้เงามาขอขมา รายการโหนกระแสวันที่ 17 กันยายน 64 หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ในฐานะผู้ดำเนินรายการได้สัมภาษณ์ สิริลักษณ์สมพิศแฟนนางสาวเสาวณีย์อรชรอายุ 36 ปีผู้เสียชีวิตจากเหตุรถตู้โรงพยาบาล สุราษฎร์ธานีชนและเหยียบซ้ำตายหลังไปบริจาคเลือดที่มาพร้อม ทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ โดยคุณสิริลักษณ์ได้เผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น 13 ที่ผ่านมาแฟนชื่อพี่จ๋มวันนั้นพี่เขาหยุดงาน พอดีมีคนที่รู้จักขอให้ไปบริจาคเลือดให้หน่อย เขาก็ไปคนเดียวที่โรงพยาบาล สุราษฎร์ธานีหายไปประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนั้นก็เข้าใจว่าแกไปบริจาคเลือดสักพักมีพีซีโทรมาว่าตอนนี้ติดต่อเขาไม่ได้ ได้ยินเสียงเหมือนวุ่นวายบอกว่าชนแล้ว สายตัดไปพอโทรไปไม่มีใครรับสายหนูก็โทรไปโรงพยาบาล แจ้งว่าตอนนี้เขาเกิดอุบัติเหตุ อาการโคม่าหนูก็งงว่าโคม่ายังไงเขาบอกให้รีบมารบ เพราะหมอกำลังช่วยชีวิตอยู่พอไปถึงหมอก็บอกว่าอาการโคม่าตอนมาคนไข้หมดสติมามีลมหายใจแผ่วๆพยายามปั๊มหัวใจช่วยสักพักบอกว่าตอนนี้คนไข้มีอาการสมองตายแล้วม่านตาไม่เปิด สมองไม่รับรู้อะไรแล้ว ให้ปั๊มหัวใจไหมแต่ถึงปั๊มไปร่างกายก็บอบช้ำหนูก็ยืนอึ้งเขาบอกปั๊มประมาณ 30 นาที คนไข้ไม่กลับมาแล้วหนูก็บอกว่านี่ศพแฟนหนูไหมเขาบอกว่าใช่ตอนที่ชนอยู่ไอนักเรียนพยาบาลกองทัพบก สุราษฎร์ธานี หลังจากนั้นเขาถามว่าดูศพไหมเราก็ยืนดูเห็นว่าผ้าปิดหน้าเลือดเต็มหมดเลย พยาบาลก็เปิด ตอนนั้นแกนอนตะแคงตาข้างหนึ่งลืมอยู่หนูร้องอุ้ยแล้วก็เดินออกไปเลย สักพักเดินมาใหม่ พยาบาลมาถามหนูว่าที่คนไข้เสียชีวิตเพราะติดในรถนานเกินไป เมื่อหนุ่มกรรชัยถามว่า ผู้ตายยืนคุยโทรศัพท์แล้วโดนรถลากไปหรือเปล่า ตนไม่ทราบเพราะเขาไม่ให้ดูต่อเขาให้ดูตอนชนแล้วล้มแล้วปิดเพราะบอกว่าถ้าดูจะสะเทือนใจญาติญาติ เขาบอกให้ดูเท่านั้นมีพี่ที่เขาอยากดูเพราะอยากรู้เหมือนกันว่าชนยังไงถึงทำให้เสียชีวิต จากที่หนูเห็นเพราะแกหันหน้ามาหาหนูเห็นรอยถลอกทั้งตัวที่เท้าเขียวขาหักข้อเท้าพลิกอยู่ เมื่อถามว่าไม่ใช่ชนอย่างเดียวชนแล้วทับลากไปอีก พี่เขาบริจาคอวัยวะให้สภากาชาดไทยด้วย เขาก็บอกว่าคงบริจาคไม่ได้เพราะข้างในพังหมดแล้ว หลังจากที่เกิดเหตุทางโรงพยาบาล เรียกขึ้นให้ไปคุย 6-7 คนเขาแสดงความเสียใจบอกว่าคนขับรถเป็นคนของกู้ภัยมาช่วยโรงพยาบาล เพราะบุคลากรรบไม่พอเพราะโควิดแต่พี่คนหนึ่งถามว่าทำไมให้กู้ภัยมาขับรถเขาบอกว่าเขาอาสามาช่วยในเชิงนั้น แล้ววันนั้นไม่ได้พูดอะไรเยอะเพราะช็อกกันอยู่แม่ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแล้วเขาบอกรถมีประกันชั้นหนึ่ง เดี๋ยวให้ประกันจัดการให้ตอนนั้นพูดรายละเอียดเท่านั้นขอดูคลิปก็ให้ดูเท่านั้น เขาบอกถ้าคนไหนข้องใจอยู่คุยกับเขาต่อได้ แต่ตอนนั้นเราเสียใจอยากทำเรื่องอื่นให้เสร็จก่อน แม่เขาก็ไม่กล้าบอกพ่อเพราะพ่อไม่สบายเป็นมะเร็งกลัวรู้แล้วช็อกแม่รู้ตอนนั่งรถตู้ หนูทีแรกก็ไม่กล้าบอกแต่แกก็ต้องรู้ อย่างไรก็ตามคุณสิริลักษณ์ยืนยันว่าโรงพยาบาลได้ติดต่อมาตอนที่เป็นข่าวแล้วเรื่องเงินที่ชดใช้มีแต่ทางประกันรถที่จะให้ 1.5 ล้านบาทส่วนทางโรงพยาบาล อ้างว่าไม่มีเงินและตนได้เช็คแล้วว่าคนขับรถเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ส่วนคนที่ชนก็ไม่ได้ไปงานศพเพื่อขอขมา และที่อ้างว่าจะให้ดูคลิปเฉพาะญาติ วันเกิดเหตุคุณแม่ของผู้ตายก็ไป แต่ไม่ได้ให้ดูเพราะบอกว่าเดียวจะสะเทือนใจถ้าเห็นภาพเยอะกว่านี้